สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นการใช้เงินของสมใจนะ อันนี้เบรกรถเครื่องนะ ซื้อมาสี่อัน ใช้ให้ลืมไปเลย หมดได้เปลี่ยนหมดได้เปลี่ยน เราไม่ต้องไปซื้อแพง สั่งมันจาก Lazada นะ มันจะถูก ถ้าซื้อทีละอันก็แพงนะ เพราะค่าส่ง ถ้าเราซื้อแบบนี้ มันจะส่งมาพร้อมกันเลย ก็สองร้อยบาทนะอันนี้นะ อันนี้ก็คอลลาเจนของสมใจนะ เขาเขาจัดเป็นเป็นแพ็คมาเลยนะ อันนี้เสริมอาหารวิตามินซี นี่กาแฟถั่งเช่า ที่สมใจกินวันละครึ่งซอง ซองหนึ่งหนึ่งในซองใหญ่นี่มันจะมีห้า ห้าซองเล็กนะ กินหนึ่งถุงกินได้สิบวัน ห้าถุงก็ห้าสิบวัน อันนี้คอลลาเจนนะ ที่สมใจกิน ไม่มากไม่มายนะ รอบนี้ค่ะ สมใจอยากได้การกระติกนี่นะเขาแถมนะ นี่นะ ไม่รู้จะใช้ดีไหม กาน้ำร้อน เอาต้มในห้องเลย เพื่อบางทีกินมาม่าก็ไม่รู้นะว่าจะดีไหม นี่นะ ไม่เคยใช้ นี่นะ ใส่น้ำร้อนลงไป ใส่น้ำลงไปต้ม ใส่แล้วต้มได้เลยเหรอ แล้วอยู่ยังไง ไม่เข้าใจอ๋อ มีตูดนี่ด้วย นี่ไงตูดรอง เขาเอาเสียบไฟ ก็งงไปต้องนาน นี่ไงเขาตั้งอย่างนี้ แล้วเสียบไฟ นี่ไงนะ นี่ไง สายไฟ ง่ายๆ มันเป็นสองชิ้นนะ นี่นะ ก็ว่าไปนะ ของแถมนี่คือ ไม่ตั้งใจเอานะ คือของแถม นี่เพื่อนบ้านเขาสั่ง ห้ากระป๋อง สมใจก็เลยสั่งของสมใจมาอีกห้ากระป๋อง ไม่ใช่ของสมใจคนเดียว แล้วเขาได้ไปกระป๋องหนึ่ง เขากินดี เดินไม่เซแล้ว สมใจก็เลยจัดมาให้เขาห้ากระป๋อง เพราะมันเขาจะได้ไปบ่อยๆบ้านเขา มันไกลกัน ผู้เฒ่าทั้งคู่เลย ต้องอีกคนนึงเป็นพระนะ อีกคนนึงเป็นเมียนะ ผู้เฒ่าทั้งคู่เลยให้เขากินวันละสองช้อนนะ สูตรเร่งด่วน จะได้หายเร็วๆ เดินไม่ค่อยไหวแล้ว อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยเสริมอะไรเลย ทีนี้ร่างกายก็มันเสื่อมสภาพร่วงโรยนะ ไปไหน ไปไหนไม่ได้แล้วต้องจูง สมใจก็เลยช่วยเขาหน่อยนึง